สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณนุ่นเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณนุ่นจะมาสอนเรื่อง Unit five Happy Birthday นะคะ เรื่อง What is it นะคุณครูจะมาทายคำศัพท์ว่าคำศัพท์ที่มันหายไปน่ะ คือคำศัพท์ว่าอะไรนะคะเด็กๆเตรียมตัวฟังให้ดีนะ
What is it? It's a yo-yo. It's a little yellow yo-yo.
อ่า คำที่หายไปคือคำว่า
It is a little.
a
Little.
little ค่ะ a little ประโยคนี้อ่านว่า it's a little yellow yo-yo
A little. It's a little yellow.
กันเวลาเขาถามเนี่ยจะตอบว่าอย่างไร ถ้าคุณครูใช้คำถามว่านี่เลย What is it? What is it? มันคืออะไร เวลาเราตอบนี่ค่ะ นี่คือประโยคของการตอบ นี่เลย จะมีคำว่า
Is a
it's
is a
อ่ะแล้วตามด้วยคำนามที่เราถาม เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวอย่างคุณครูมีมากมายเหลือเกินให้เด็กๆดู แต่ก่อนที่เราจะไปดูน่ะ คุณครูต้องมาทบทวนคำศัพท์ให้เด็กๆก่อน คำแรกนะอ่ะเลยคำแรกก็คือ
Yo-yo.
โยโย่อ่ารูปร่างของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะอ่านี่เลยโยโย่ต่อไป ก็จะเป็น a baseball a baseball มารูปทรงของเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
A.
คล้ายๆลูกบอลอู้คล้ายๆลูกบอลเลย แต่เป็นเป็นลูกเบสบอล เป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะคะ What is it? มันคืออะไรนะคะ เวลาตอบคุณครูมีรูปภาพให้เด็กๆนะคุณครูมีรูปภาพให้เด็กๆ เวลาเราตอบเนี่ยจะต้องตอบว่า
It's a yo-yo.
it's a yo-yo อ่า
It's a yo-yo.
ค่ะ twenty อ่าพร้อมแล้ว เมื่อกี้ โอเค อ่ะ ตอนนี้นะคะทีละหน้าขาเหลือ number five กับ number eight number five กับ number eight หมายเลขไหนดีคะ
Number eight ค่ะ
number eight หมายเลขแปดนะคะอ่ะ What is it?
Kite. It's a kite.
เยี่ยมมากค่ะ ชัดเจนมาก ไป ดูคำตอบเลย หมดเวลาคำตอบก็คือ อ่า มาแล้วคำตอบคือ
ข้อ A ค่ะ
A ถูกต้องนะคะ มาดูกันมาดูกันคำถามก็คือ what is it มันคืออะไรนะคะ ส่วนรูปภาพก็คือเป็น a car ใช่ไหมเอ่ยคำตอบก็ต้องเป็นข้อนี้เลย
อะค่ะ
It's a car นะคะ เยี่ยมมาก
It's
นะคะ เป็นกิจกรรมบิงโกเกมให้เด็กๆเลือกคำตอบอ่ะให้เด็กๆเลือกคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้นะคะ
ของ
ไปเลย jump rope
นั่นเลยแต่ว่าที่กระโดดเชือกค่ะ
jump rope ใครมีขีดเลยขีดเลยนะคะ ต่อไป อ่ะ what is it มันคืออะไร เราไปดูกันนะคะ ต่อไปคุณครูแยกแยกออกมาให้เด็กๆฟังแบบนี้ค่ะ what หมายความว่าอะไรนี่เลย what is it มันคืออะไรนะคะ รูปภาพขึ้นมาแล้วคำตอบก็คือ it's a baseball นี่เลยคำตอบนี้เลยค่ะ It's a baseball.